ยังได้ไปต่อ
ลุยต่อ
ยังได้ไปต่อและอีกยาวเรามีลงไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะไปที่ไหนนะคะ
ใช่
แล้วก็เราก็จะใกล้ๆเราจะบอกอีกทีค่ะ
เห็นบอกว่า plan ไว้ทุกเดือนเลยตอนนี้
เออ
ยาวตอนนี้ยาวมากๆค่ะ
ก็คือสิ้นปีเลยนะคะ หรือกลางกลางปีก่อน
เลยกลางมานิดนึงแล้วค่ะ ตอนนี้ เราก็หาสถานที่ให้แบบว่า สวยงามแล้วก็กระจายตามที่ต่างๆ ให้แบบไม่ใกล้กันเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าต่างจังหวัดมายัง ต่าง
ยังยังไม่ถึงเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงอยากไปเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าโซนต่างจังหวัดก็คือแต่คิดไว้แต่ยังไม่ได้ไปถึง
ยังไปไม่ถึงเพราะตอนนี้ตามหัวเมืองก็ใกล้ทยอยจะครบแล้วอย่างเงี้ยเราก็เก็บเก็บก่อนแล้วก็ นะอ่ะรอดูแล้วกัน
ครั้งที่ห้าแล้ว
อ้ำ ปลื้มใจมากที่ทุกคนชอบตลาด AumAum นะคะ แล้วก็คืออาหารเราก็ พี่ก็รู้ว่ามันอร่อยเนาะอย่างเงี้ยแต่เราก็จะพยายามเปลี่ยนร้านนี้ที่อร่อยยังคงไว้แล้วก็เอาร้านใหม่เข้ามาเสริมบ้างเป็นบางครั้งนะคะ
ใช่
การการดีลร้านแบบว่าแบบมีมีทั้งแบบว่าที่ได้ไปต่อที่ไม่ได้ไปต่ออย่างเงี้ยแบบเราเลือกยากยังไงพี่อ้ำเพราะบางคนก็อยากมา
อุ้ยเลือกยากมากตอนนี้บางที่อะค่ะจองตั้งแต่ สองสามที่ที่หน้าเนี่ยจองจะเต็มแล้วนะคะอะไรเงี้ย
ก็ต้องเป็นเป็น
เราก็เลือกว่าเขาอะ ขายดีไหมเข้ากับตลาดที่นี่ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วความอร่อยนี้ก็ต้อง ต้องตลอดถ้าอะไรที่ไม่ดีเราก็จะบอกว่าเออพี่เก็บตรงนี้หน่อยอะไรหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ให้ความร่วมมือกันดีที่นี่ค่ะ
แต่เขาก็ปรับพร้อมปรับ
โอ้ยดีมากค่ะ
แต่สิ่งที่การันตีคนบอกว่าใครที่มา ใครที่มาบูธพี่อั้มคือของราคาย่อมเยาราคาถูกมากอะไรอย่างนี้
ย่อมเยาแน่นอน
ค่ะค่ะ
พี่อั้มรู้สึกไงบ้างเพราะมีคนอยากจะมาขายเยอะมากอยากจะมีความสนใจอะไรอย่างเงี้ยพอได้ตัวพี่อั้มการันตีเอง
ใช่คืออ้ำอะชิมจนแบบว่า รู้แล้วว่าอันเนี้ยคือคนชอบร้านแบบนี้นะรสชาติแบบนี้คือคนชอบคือแต่จริงๆแล้ว taste อ้ำเนี่ยจะเหมือนคนทั่วไปมากกว่า
ค่ะ
เราจะรู้ว่าอะไรที่เราชอบเข้าถึงกับคนได้ง่ายค่ะแล้วก็ดูดี
อืม ก็เป็นความสุขเป็นความสุขของคนที่มาเดินตลาดพี่อ้ำ
เราจะเลือกร้านที่สะอาดด้วยจริงๆแล้ว มีความสุขค่ะแล้วก็แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษจากพวกเราตลอดเลยเงินเราแทบไม่เหลือเลยนะคะเพราะเราทำกิจกรรมตลอดเวลา
ใช่ เออซึ่งพี่อ้ำก็มีความสุข
ก็มีความสุขค่ะเขาเล่นใหญ่ไปแล้วเราต้องใหญ่ถึงที่สุดนะคะ
เออแล้วพี่อ้ำมีความสุขอะไรอีกบ้างไหมคะ
ความสุขไม่มีแล้วค่ะ
โอ้ย
หมดเร็วเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
เลยเหรอ
ทำตลาดทำตลาด happy
ใช่ happy เพราะอ้ำดูทุกอย่างแม้ว่าสีแม้แต่อะไรทุกอย่างอาหารร้านค้าเราก็พยายามจะช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มีทุกบทบาท
เมื่อต้นปีมีคนลือกันว่ามีการคืนดีอะไรก็ไม่รู้
อ๋อไม่ไม่เลยค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ
อันนี้พี่อ้ำทราบข่าวบ้างไหมคะ
ทราบแล้วค่ะทราบแล้วค่ะเพราะคนนึกว่าเป็นคู่อ้ำ
ใช
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
่
ตกใจไหมครับพี่อ้ำเพราะว่ามันเป็น
ตอนแรกที่มีคน
ก่อนเขาดาวเขาดาวอะไรอย่างเงี้ยมีข่าวลงข่าวลือแล้วคนเพ่งเล็งเป็นที่เรา
อ้ำยังหัวเราะเลยไม่ใช่คู่อ่ะเพื่อนอ้ำยังส่งข้อความมา หรือเปล่าหรือเปล่าต้องกินอาหารหมาหรือเปล่าแล้วก็
เออ
ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ไปหาข่าวอ๋อบอกไม่ใช่
อ่า
เพราะว่ามันมันเหมือนไปแบบคนไปจับแบบอาจจะอาจเป็นคลิปที่พี่เอลงอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย
เรา
เอา
เป็นหรือเปล่า
แล้วก็ เขามาที่ตลาดอะไรอย่างเงี้ย
รู้ต้นเรื่อง
ในโดนเลยครับ
ใช่ค่ะก็พี่เอก็ชอบถ่ายลงเขาเรื่อยอยู่แล้วแต่เพิ่นว่าเป็นประเด็นว่าอ้ำไปงานนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆไม่มีอะไรก็คือว่า
ค่ะ
หลังๆปีหลังๆมาเนี่ยเราก็ได้กลับมาคุยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คุย กันบ่อยค่ะ
แต่พี่เอกก็การันตีให้ตอนหลังเนาะ
ใช่ค่ะไม่การันตีก็โดนด่าเลยนะคะ
ครั้งนี้เลยพี่พี่
ดุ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 พี่เอไหมครับพี่อ้ำ
ดุไหมอะไม่รู้ว่าถามเขา
แต่ทุกอย่างก็เป็นเพื่อนกันไม่มีอะไรอืม
ไม่มีอะไรค่ะ
ชัดเจน
พอพอหลัง
ใช่
พอหลังมีข่าวได้คุยกันไหมคะว่าเอ้ยมีข่าวแบบนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้คุยเรื่องข่าวค่ะ เรื่องทั่วๆไปค่ะ
เออเพราะความสุขของอ้ำตอนนี้ก็คือตลาด AumAum อย่างเดียว
ใช่ อ้ำรอคอยมานานว่าวันนี้อ้ำอยากจะกินเกือบเดือนน่ะ ที่อ้ำไม่ได้ออกตลาดแล้วอ้ำก็แบบตอนที่อ้ำไม่ออกอ้ำอ้วนนะ แต่พอมาตลาดอ้ำจะผอมลงทุกครั้งเพราะอ้ำกินข้าววันละมื้อตอนเช้าอดเพื่อที่จะมาชิมอ้ำพยายามที่จะชิมทุกร้าน
อ้าว อืม
ถ้าเราชิมไม่ทุกร้านเขาเสียใจไง
อืม
อ้ำก็ปวดท้องมากเลยเพราะอ้ำแน่นไง
เอา
กลับบ้านก็ไม่กล้ากินข้าวอีกก็เหลือแค่วันละมื้อก็เลยผอมมาก
กลายเป็นผอมลงเพราะว่าตลาด
ตอนนี้อ้วนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเริ่มผอมนะคะ
เออแต่ว่าก็สู้เพราะว่า
สู้ค่ะสู้อ้ำอยากให้ทุกคนมีความสุขมาตลาดนี้แล้วก็ได้ของอร่อยด้วย แล้วก็ของที่แบบว่าเอ้ยมันหายากดีนักเหรอ เมื่อก่อนเราสั่งยากดีนักเหรอ เราดิวมาซิ
เออ สั่งมาเลย
อ่าดิวมาเอามาแล้วดิเราก็ดีใจค่ะ
อืม
กับอีกหนึ่งเรื่องครับกับเรื่องละครที่แฟนๆเรียกร้องในปีนี้คำตอบ
<laughs>
คำตอบของพี่อ้ำยังไงครับสรุปว่าปีนี้
เหมือนเดิมไหมคะ
คือพูดตรงๆนะอ้ำไม่ได้อยากไม่อยากเล่นละครอ้ำอยากเล่นแต่อ้ำเราเวลาไหนแต่อ้ำก็พยายามกำลังคุยอยู่แล้วดีกว่าค่ะอ้ำไม่อยากให้คาดความหวังว่า
ค่ะ
จะต้องเล่นหรือไม่เล่นอะไรเงี้ยอืมแต่พี่เอเขาอยากทำเรื่องนี้อยากให้อ้ำเล่นจริงๆอะไรเงี้ยอ้ำก็พยายามจะสานฝันเขานะ
ว่าจะเล่น ไม่อยาก
ถ้าเกิดเขาทุ่มพออะไรเงี้ยเราก็ได้อยู่
เขามียื่นข้อเสนออะไรเพิ่มไหมคะ
เออเขาก็บอกว่าถ้าอันเนี้ยจ่ายน้อยเดี๋ยวเขาจะเพิ่มเงินเอง
อ่
อ๋อ
เขา
า
เขาพูดเหรอ
พูดอย่างนี้มา ใช่ไหมคะ ทุกคนเป็นพยาน
ทุ่มไหมคะพี่เอ
แต่
พี่เอจะทุ่ม
<laughs>
อ้ำก็คือ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือช่วงที่พี่เอจะเปิดอ้ำมีงาน ตอนนั้นมากด้วยก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวขอขอดูนะ
อืม
คือมันไม่สำคัญเท่าเรื่องเงินหรอก
โอ้ยจริงหรือเปล่า
ใช่
เนี่ยพี่เอก็เลยต้องขยันทำตลาด
อ๋อ
มีข้อเสนอไหนที่แบบจะยอมใจอ่อนเลยไหมคะ
นะคะ
ลูกช่วยอ้อนด้วยนะอ้อน
พี่อ้ำ
คือถ้ามันมีเวลาแต่เราอะ
ด้วยนะ
แฟนคิดถึง
เราอยากจะแบบว่าแต่ช่วงนั้นอ้ำงานยุ่งเลยอ้ำต้องมีแผนทำอย่างอื่นด้วย
เออ
คือถ้าเรามีเวลาเราก็อยากไป
แต่ความหวังของพี่เอเขาแบบว่า
เขาตั้งใจเรามากเลย
เขาตั้งใจมากๆเลยนะลูกพี่อ้ำมองสายตาพี่เอด้วย
เขาบอกว่าพี่เอ พี่เอทำกี่เรื่องอะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้บอกว่า
พี่เอทำเธอได้เงินเท่าไหร่
เชียร์หน่อย
ไม่อยากให้รับเพราะจะได้ไม่เป็นภาระ
โอ้โห
คือเอ้าบอกพี่เอพี่เอทำทำไมละครพี่เอทำทีไรก็เจ๊ง
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่เขาไม่สนุกนะเขาทุ่มเงินไปเยอะมาก
แรงมาก มาเร็ว มาเร็ว
ที่ไม่เล่นเพราะอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องกลับขออนุญาตเข้านะเจ๊งไม่ว่าแต่อยากเห็นผลงานพี่อ้ำทุกวันนี้
เขาทุ่มเงินไปเยอะเกินไปอ่ะ
อ๋อ
นั่งดูแต่ละครเก่าๆเพลิงพระนางของพี่อ้ำแล้วรู้สึกว่า
เรื่องเรื่องก่อนนะนุ้นเจ๊งไปเท่าไหร่
เออน่าจะสามสิบกว่าล้านนี่นะ
เอาเงินมาให้อ้ำดีกว่าทำไมเธอต้องทำเจ๊ง
ไม่เป็นไรพี่อ้ำเราก็ต้องให้เราต้องให้กำไรคนดูพี่อ้ำเข้าใจของความรู้สึกมันไม่เหมือนกันพี่อ้ำพี่อ้ำเล่น
ไม่เข้าใจเลยเขาอยากให้อ้ำมีความสุข
พี่อ้ำแต่ว่าพี่เอเขาการันตีด้วยการแบบว่าลงทุนอย่างช่วงฉากอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ
ละครเก่งมาก ใช
เออ
เป็นที่หนึ่งเล่ยนะครับ
ไม่แกล้งไม่แกล้งนางเอกแน่นอน
เขาสานฝันอ้ำมานานมากแล้วอ้ำก็ทำ
เขาทรงเขาอาจจะเนรมิตให้พี่อ้ำได้นะครับถ้าเกิดพี่อ้ำอยากได้อะไร
อ้ำก็ไม่ได้อยากเล่นตัวหรืออะไร คือถ้าอ้ำว่างอ่ะอ้ำก็อยากจะช่วยพี่เอเนาะถ้ามัน
อ้ำต้องว่างเพราะตอนนี้อ้ำไม่มีงานเลยอ้ำว่างโอเคเดี๋ยวพี่เอจะส่งเอ่อเขาราชราช
เอ่อ สมเหตุสมผล เธอช่วงเธอจะงานยุ่ง
ฉันจะส่งราชคันตุกะไปเจรจาเรื่องเงินนะ
โอ้
เพราะว่าพี่เอไม่กล้าเจรจาเองเพราะว่าถ้าเจรจาเองแล้วมันกดดันมากเลยเวลาเเจรจา
เออ
มันเหมือนว่าฉันเป็นคนหน้าเงินอะ
กับพี่อ้ำ
โอ้
ฉัน
ไม่ใช่น้องอ้ำเป็นคนน่ารักน้องอ้ำไม่ใช่เป็นคนหน้าเงินเนี่ยเนี่ย
ใช่
เอาเป็นว่า
ทุกคนว่าไหมพี่อ้ำเป็นคนน่ารักไอ้เดียว
น่ารัก
ใครอยากให้พี่อ้ำเล่นละครตบมือหน่อย
ที่หน้ามาทุกคน
เธอขา
เขากดดันขนาดนี้แล้วครับพี่อ้ามปีนี้คือเราจะใจอ่อนเล่นให้เขา
เมื่อคืนน่ะเมื่อคืนอ้ำอารมณ์เสียแล้ววุ่นวายอยู่
โอ้ย
เออเรา
แล้ว
ใช่
แล้วพี่เอกก็บอกจะโทรมาดีไหมโทรมาดีไหมแล้วก็โทรมากลางคืนแล้วก็พูดเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่น่าดีใจกับ
เออ
อ้ำมาก
ค่ะใช่
อ้ำก็เลยงงว่าว่าฉันรักตอนไหนล่ะ
เออ
แต่ก็คิดว่าอยากจะช่วยเขาเหมือนกันค่ะ
อ่า
ใช่
ถ้าอ้ำว่างอ้ำบอกแค่นี้
ค่ะ
จะเก็บไว้พิจารณาก่อนเนาะใช่ไหมครับพี่
คิวแรก
โอเคแล้วไม่พิจารณา คือต้องเข้าใจคำว่าบางทีเขาเป็นลูก
เออ เอออย่าต่อเนาะเออโอเคไหม
คือตั้งใจเต็มที่ค่ะ
อ่ะรอนะคะพี่อ้
ทุกคนรอนะคะ
อ่า
ำขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เอด้วยครับ
พี่อ้ำไม่พูดอะไรเลย
เหมือนมากดดันเนาะสองคน
พูดจริงโอเคทุกคนรีบถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปก่อนนะแม่
ก็ไปไปวูดอีกอ่ะยังไม่ได้อ่ะ
อ๋อโอเค อ่ะทุกคนรีบๆค่ะ
พี่อ้ำขอกล้องนะครับหนึ่งสอง
หุยแสงได้ป่ะไม่รู้อ่ะ
ได้ได้ได้
แสงได้เปล่าพี่เอว่าแสง
เพราะว่าทีเห็นลงนะหน้าน่าเกลียดมากเลย
ก็แรงอีกหน่อยเปล่าลูก
ทางนี้สวย
ใช่ครับ
เออแม่ว่าแสงมันมืดไปหน่อยเปล่าลูก
สวยนี่สวยค่ะ
ต้องขยับขึ้นมานิดนึงครับ
นั่นล่ะ
พี่อ้ำขยับ
เฮ้ยพี่อ้ำไม่ได้เหรอ
หรือว่าต้องขยับโต๊ะไปข้างหน้าอีกหน่อยไหมลูก
หนึ่งสอง ขออีกรูปนะครับ
ใกล้ไปไหมอ่ะ
แชร์ทางนู้นเอา
สวยแล้วครับพี่อ้ำ
ไปก่อนนะ
โอเคไหมทุกคน
ขอบคุณมากนะ
พี่อ้ำขอกล้องพี่อ้ำหน่อยพี่พี่อ่านออกหน่อยพี่อ่านออกหน่อย
พี่อ่านออกหน่อยเดี๋ยวเขานึกว่าอ้ำอ่าน